Hi สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง เจเจ้ บอลเต็ง ช่องวิเคราะห์บอลทีเด็ดฟุตบอล ที่จะพาพี่ๆนักลงทุนทุกท่านไปสู่ความปัง ความรวยในทุกๆวันกันค่ะ ก่อนอื่นเลย เช่นเคย อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ จะเป็นบอลลาลิก้านะคะ ลาลิก้าสเปน ระหว่างเซบีย่าเจอกับเอลเช่นะคะ ในอันดับที่สี่นะคะ จะเป็นในทางของเซบีย่าแต้มสะสมทั้งหมดมี เจ็ดสิบเจ็ด แต้ม แข่งทั้งหมด สามสิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ เก้า ได้บวกลูกไป ห้าสิบสาม ลูก และเสียไปทั้งหมด สามสิบสาม ลูกนะคะ ในส่วนของเอลเช่นะคะ อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด แต้มสะสมอยู่ที่ สามสิบหก แต้ม แข่งทั้งหมด สามสิบแปด นัดเช่นกัน ชนะไปทั้งหมด แปด เสมอ สิบสอง แพ้ สิบแปด ได้บวกลูกไป สามสิบสี่ ลูก และเสียไปทั้งหมด ห้าสิบห้า ลูกนะคะ ส่วนสถิติการพบกันทั้งหมดของคู่นี้นะคะ พบกันทั้งหมด เก้า ในส่วนของทางเซบีย่าชนะไป ห้า และทางเอลเช่ชนะไปเพียง หนึ่ง และนอกนั้นนะคะ เสมอแบ่งแต้มกันไป สาม นัดค่ะ มาดูสภาพทีมโดยทั่วไปของทั้งสองทีมกันเลยค่ะ ในส่วนของเซบีย่านะคะ ยูเลนนะคะ ต้องปวดหัวในการจัดทีมของนัดนี้แน่นอน เมื่อแกนหลักหลายๆคนนะคะ ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ เช่นแบ็คขวาของเรานะคะ กอนซาโลนะคะ ที่ยังเจ็บกล้ามเนื้ออยู่กับเกม ในโอซาซูน่านะคะ ส่วนทางลูกัสนะคะ ตัวรุกคนสำคัญก็ยังต้องแยกซ้อมอยู่ในนัดนี้ นอกจากนี้แล้วยังต้องลดความฟิตของเฟร์นันโดมิดฟิลด์ตัวรับ แต่คาดว่าน่าจะลงเล่นในเกมนี้ได้ และส่วนที่เหลือนะคะ ก็ยังพร้อมที่จะเล่นอยู่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับเอลเช่นะคะ ฟรานซินโกได้ลูกัสโบเย่นะคะ กองหน้าตัวหลักกับเปโดนะคะ กลับมาลงซ้อมได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ และจะลงเป็นตัวจริงต่อไป ส่วนที่เหลือจะยังยึดชุดเดิมอยู่จากเกมที่ถล่มอาราเบสนะคะ มา สามประตูต่อหนึ่ง ที่กำลังร้อนแรงตอนนี้เลยก็คือจะมีการลงคู่หน้าพร้อมกันระหว่างเปเล่มิย่านะคะ กับโบเย่ ที่จะมี การลงเล่นในวันนี้ การขับเคลื่อนแดนแดนกลางแผงหลังนะคะ จะมีบีกัสเบดูลงเป็นแกนหลัก แล้วก็มีเอ็นการ์ดนะคะ เอ็นการ์ดบาเดียนะคะ ที่เฝ้าเสาตามเดิมในนัดนี้ค่ะ และส่วนความน่าจะเป็นของเกมนี้นะคะ เซบีย่านะคะ ในนัดที่ผ่านๆมาฟอร์มตกไปดื้อๆเลยซะงั้น ไม่ชนะใครเลยมา สาม เกมหลังสุด ผิดกับทางเอลเช่นะคะ ที่กำลังร้อนแรงในลีกไม่แพ้ใครมาเลย ห้า เกมติดต่อกันแล้ว และเจเจเลยมองว่าเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายของทางเจ้าถิ่นเลย เจเจขอเทใจไปทางทีมเยือนนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เจเจขอฝากไว้เพียงแค่หนึ่งคู่นะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจเจในวันต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย